เปิดเผยความเสี่ยงที่ลับลึกของการกินอาหารร้อน มะเร็งหลอดอาหารที่เกิดจากความร้อนเกินไป ความร้อนเกินไปอาจทำลายชีวิตคุณได้ โดยไม่รู้ตัวหลายคนอาจคิดว่าการดื่มน้ำอุ่นกินอาหารร้อนเป็นสิ่งดีต่อสุขภาพ แต่นี่เป็นความเชื่อผิดที่อาจทำให้เกิดผลข้างลบอย่างรุนแรง มีชายชาวจีนเป็นตัวอย่างที่สะท้อนถึงความเสี่ยงนี้อย่างชัดเจน กินร้อนจนป่วย หลอดอาหารไม่จากนิสัยดื่มน้ำเดือด นายจางชาวจีนอายุไม่ถึง 40 ปีที่ดูแข็งแรงและกระฉับกระเฉงกลับต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะเจ็บแสบในลำคออย่างรุนแรงตอนแรกเขาคิดว่าเป็นอาการอักเสบธรรมดาและดื่มน้ำผสมน้ำผึ้งร้อนเพื่อฆ่าเชื้อแต่ยิ่งดื่มก็ยิ่งรู้สึกว่าคอแสบมากขึ้นกลืนลำบากอาเจียนแห้งและถึงขั้นหายใจแล้วรู้สึกเจ็บ ญาติของเขาได้ร้องให้ไปพบแพทย์เฉพาะทางด้านหูคอจมูกเมื่อตรวจด้วยกล้องส่องภายในทำให้แพทย์ตกใจเพราะหลอดอาหารของเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวขุ่นมีลักษณะขรุขระเคลือบด้วยเมือกสีขาวและเต็มไปด้วยแผลลึก ผลตรวจยืนยันว่าเขามีภาวะหลอดอาหารไหม้และอักเสบเรื้อรังซึ่งเป็นสัญญาณก่อนเกิดมะเร็งหลอดอาหารแต่เขากลับโต้แย้งว่าเพียงแค่เจ็บคอเท่านั้น ความเชื่อผิดๆกินร้อนดีต่อสุขภาพเสียมะเร็งหลอดอาหาร นายแพทย์อู่จงฉินผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินอาหารจากจีนกล่าวว่าการกินอาหารหรือดื่มเครื่องดื่มที่ร้อนเกินไปเป็นเวลานานสามารถทำลายเยื่อบุภายในได้อุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการบริโภคอยู่ระหว่าง 10-40 องศาเซลเซียส ส่วนหลอดอาหารจะเริ่มได้รับความเสียหายเมื่ออุณหภูมิสูงเกิน 60 องศาเซลเซียส การกินอาหารที่ร้อนเกินระดับนี้บ่อยๆจะทำให้เยื่อบุหลอดอาหารไม่เป็นแผลเล็กๆสะสมจนเกิดการอักเสบเรื้อรังและเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งหลอดอาหารอย่างมีนัยสำคัญข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกยืนยันว่าการกินอาหารร้อนเป็นปัจจัยเสี่ยงจริง มะเร็งหลอดอาหารมะเร็งที่พบมากเป็นอันดับ 8 ของโลก องค์การอนามัยโลก WHO ระบุว่ามะเร็งหลอดอาหารเป็นมะเร็งที่พบมากเป็นอันดับ 8 ของโลกและฆ่าชีวิตผู้คนกว่า 400,000 รายต่อปีสถาบันวิจัยมะเร็งระหว่างประเทศ ASC ยืนยันว่าอุณหภูมิสูงของอาหารและเครื่องดื่มเป็นตัวเพิ่มความเสี่ยงไม่ใช่ตัวอาหารเอง งานวิจัยในประเทศจีนอิหร่านและตุรกีพบว่าผู้ที่นิยมดื่มชาและกินซุปที่มีอุณหภูมิสูงกว่า 70 องศาเซลเซียสมีโอกาสเป็นมะเร็งหลอดอาหารมากกว่าคนทั่วไปอย่างชัดเจน ผลเสียของการกินอาหารร้อนจัดต่อร่างกาย ทำให้ปากพองและปลายประสาทรับรสเสียจนรับรสได้ลดลง หากกินเร็วเพราะกลัวเย็นกระเพาะจะปรับตัวไม่ทันทำให้ท้องอืดย่อยยากหรือท้องผูก เมื่อสะสมเป็นเวลานานเยื่อบุกระเพาะจะสึกกร่อนเสี่ยงแผลในกระเพาะเลือดออกหรือมะเร็งระบบทางเดินอาหาร ยิ่งกินของร้อนบ่อยร่างกายยิ่งชินกับอันตราย แพทย์อู่จงฉินเตือนว่าเมื่อกินของร้อนจัดเป็นประจำร่างกายจะค่อยๆสูญเสียความสามารถในการรับรู้ความร้อนเพราะเยื่อบุหลอดอาหารถูกทำลายและหนาตัวขึ้นทำให้ทนความร้อนได้มากกว่าเดิมและยิ่งกินร้อนขึ้นเรื่อยๆโดยไม่รู้ตัว กรณีของนายจางอาการแย่ลงหลังจากกินหม้อไฟซอสเผ็ดจัดโดยดื่มน้ำซุปขณะยังเดือดในปริมาณมากส่งผลให้หลอดอาหารไม่อย่างรุนแรงโชคดีที่ตรวจพบตั้งแต่ระยะต้นจึงสามารถรักษาได้ก่อนพัฒนาเป็นมะเร็ง สรุปกินร้อนพอดีสุขภาพดีกว่า เหตุการณ์ของนายจางเป็นบทเรียนสำคัญว่าความร้อนมากเกินไปไม่ใช่สัญลักษณ์ของสุขภาพดีการกินอาหารในอุณหภูมิพอดีไม่รีบไม่ร้อนจัดช่วยถนอมหลอดอาหารและกระเพาะให้แข็งแรงห่างไกลจากโรคร้ายอย่างมะเร็งหลอดอาหาร แต่ที่นี้มีความคิดเห็นแบบอื่นอีกด้วยคือการกินอาหารร้อนอาจมีผลดีต่อสุขภาพในบางครั้งการดื่มน้ำอุ่นก็สามารถช่วยลดความเครียดและผลิตสารเคมีที่ดีต่อร่างกายได้จึงเป็นไปได้ว่าการกินอาหารร้อนเป็นเรื่องของความเหมาะสมและการบริโภคอย่างเหมาะสม ควรทดลองและติดตามสุขภาพของตัวเองด้วยตนเอง คุณคิดยังไงกับความเชื่อผิดๆและความเสี่ยงของการกินอาหารร้อน มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้มาแบ่งปันความคิดเห็นกันได้เลยที่นี่